ผมเปิดลงถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยผมอยากคุยกับใครบางคนทันทีว่าสิ่งที่ผมเข้าใจนั้นถูกต้องหรือเปล่าแต่ปรากฏพอได้แชร์กับเพื่อนกับฝูงแล้วผมเข้าใจอีกระนาบหนึ่งเลยมันเรื่องเดียวกันปะวะนี่เราอ่านหนังสือเล่มเดียวกันอยู่หรือเปล่าอะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วน awkward ดูไม่ปกติอะกระตุ้นความใส่ใจของเราคนที่อยากรู้เรื่องชาวบ้านทำถึงมากถ้าคุณยังไม่อ่านคุณจะอยากอ่านทันทีแต่ถ้าคุณอ่านแล้วคุณจะอยากรู้ spoil ทันทีนี่
อาทิตย์ละเล่ม พอดแคสต์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์ อี พี ที่ ยี่สิบ ครับ สัปดาห์นี้อัดต่อเนื่องกันเลยครับไม่มีเว้นวรรคไม่มีเว้นจังหวะ อย่างที่บอกไปผมจะมาต่อเนื่องสม่ำเสมอและผมก็จะพยายามทำให้ได้ และวันนี้คือความสดใหม่ครับผมเพิ่ง book คลับหนังสือเล่มหนึ่งจบ แล้วคิดว่าไม่ควรจะต้องปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไปควรจะต้องอัดพอดแคสต์ทันทีเหตุผลก็เพราะว่า ประเด็นในเล่มนี้ค่อนข้างเดือด ผมเนี่ยหัวฟูหัวระเบิดทำงานทางความคิดตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแบบ ทำไมฉันไม่เคยเห็นไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนหนังสือเล่มนี้มันพาไปไกลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันทะเยอทะยานจังมัน โอ้โห ตอนนี้ยังปวดหัวอยู่เลยอะแล้วผมมั่นใจว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ เมื่อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วคุณจะอยากได้สปอยทันที คุณจะอยากรู้ทันทีว่า ไอ้ความหมายของสิ่งนั้นสิ่งนี้ตรงนี้ตรงนั้นน่ะมันหมายถึงอะไร แล้วผมก็บอกได้เลยว่าไม่มีตรงไหนบอกคุณ ผมก็จะไม่บอกคุณแต่ผมมีบันทึกไลฟ์ book คลับสั้นๆ จริงๆก็ไม่สั้นนะเกือบสามชั่วโมงที่ทุกคนมาลงลุมความเห็นกันอยู่หนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งเอามาเปิดไม่ได้อะ อืมเปิดไม่ได้ใครอยากรู้ใครอยากได้ประเด็นอะไรก็ถามผมมาแล้วกันในคลิปนี้จะไม่มีการสปอยครับทุกคนสามารถฟังได้อย่างสบายใจ ถ้าตรงไหนอยากรู้เป็นพิเศษถามหลังไมค์เท่านั้นหรือ ผมจะหาวิธีการลงคลิปแบบอื่นหรือทำแบบอื่นยังไงก็ได้ให้ให้คนที่อ่านแล้วติดใจอ่ะ รู้ทีหลังแต่ไม่ใช่ในคลิปนี้นะครับออกตัวไว้ก่อนทุกคนสามารถดูได้อย่างสบายแต่ข้อมูลประกอบนั้นมาแน่นๆเลย คุณจะตัดสินใจได้ทันทีแหละถ้าคุณยังไม่อ่านคุณจะอยากอ่านทันทีแต่ถ้าคุณอ่านแล้วคุณจะอยากรู้สปอยทันทีนี่ พูดขนาดนี้ครับคงอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเล่มไหนซึ่งจริงๆคุณเห็นจากปกมาแล้วเนาะเล่มนี้ครับนี่ฮะ We used to live here นะครับพวกเราเคยอยู่ที่นี่นะครับผลงานของคุณ Marcus Kliewer นะครับจากสำนักพิมพ์ Beat หรือในเครือ บี บี โอ นั่นเองนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่ผมเซอร์ไพรส์มากตอนแรกอ่ะผมหยิบมันมาอ่านด้วยความรู้สึกแบบ คิดถึงงานกลุ่มสตีเฟนคิงจัง อยากอ่านงานหลอนๆ มีบรรยากาศความไม่ปกติ ความมาคุ ความนัวนัว เออ ลองอ่านงานของนักเขียนรุ่นใหม่ ที่น่าจะมีกลิ่นอายใกล้เคียงกันดูซิ จะเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่า หยิบถูกเล่มจริงๆ และเล่มนี้มีโอกาสที่จะติด top list หนังสือที่ผมอ่านและชอบในปีนี้อย่างแน่นอน ส่วนเหตุผลจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปว่ากันใน อี พี นี้นะครับ โอเค มาว่าตามโครงสร้างของเรื่องที่เราจะคุยกันก่อนนะครับ อันดับแรกเราต้องไปพูดถึงเรื่องย่อก่อนเนาะ เฮ้ย แต่ <laughs> ผมยังไม่ได้ชวนเชิญคุณกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้หน่อยเลยก็จริงๆไม่ต้องเชิญชวนแล้วอะถ้าคุณจะทำให้ผมคุณคงจะทำไปตั้งนานแล้วถูกปะแต่ถ้าคุณจะไม่ทำให้อ่ะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมไม่บังคับมือคุณหยิบจับมากดให้ผมไม่ได้อ่ะ แต่ถ้าทำให้ก็ขอบคุณนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยากปั้นช่องนี้ให้ มีอยู่นานๆน่ะผมชอบรีวิวหนังสืออ่ะแล้วบางคนก็บอกว่าชอบฟังตอนขับรถอยากฟังยาวๆอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่มีคนฟังอ่ะมันจะกล้าลงได้ยังไงเนาะก็กดให้หน่อยละกันนะครับตามช่องทางด้านล่างนี้เลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากให้รีวิวถึงหนังสือเล่มไหนก็คอมเมนต์ไว้ ตามนั้นนะครับอ่ะ กลับมาที่เรื่องย่อของหนังสือเล่มนี้ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ผมจะไม่มีการสปอยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาจากปกหลังแล้วก็มีการพูดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับคุณไม่เสียอรรถรสอย่างแน่นอนฟังได้เลยนะครับเรื่องย่อของหนังสือเล่มนี้ว่าด้วยอีฟกับชาลีครับสองคนนี้เป็นคู่รักที่ซื้อบ้านหลังหนึ่งมาอยู่บนเนินเขาครับที่นี่ก็จะมีความห่างไกลจากผู้คนมีความสงบ มีหลายสิ่งหลายอย่างมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะ ชนบทอะ สบายๆเกษียณได้นอนได้พักได้ไม่มีผู้คนมากนักนะครับ วันดีคืนดีครับ มีครอบครัวแปลกๆครอบครัวหนึ่งขับรถ มาจอดอยู่บริเวณเนินเขาหน้าบ้านของชาลีแล้วก็อีฟครับเขาเคาะประตูตอนนั้นเนี่ยอีฟอยู่บ้านแค่คนเดียว เขาบอกว่า จะรบกวนไหมถ้าผมจะขอเดินดูบ้านคุณหน่อย ผมเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนเป็นบ้านที่ผมเติบโตมา วันนี้ผมขับรถผ่านทางมาพอดีขอโอกาสให้ผมได้เข้าไปดูนะความทรงจำต่างๆนานามันยังอยู่มันจะหวนคืนกลับมาไหมอะไรยังไงก็ว่ากันไป น่าแปลกตรงที่อีฟซึ่งเป็นคนกลัวเป็นคนที่ไม่ค่อยตอบรับผู้คนเท่าไหร่เนี่ยกลับตัดสินใจเปิดโอกาสให้ครอบครัวนี้เข้ามาครับ และเมื่อพวกเขาเข้ามาก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างแปลก ตอนแรกราวกับว่าเออเข้ามาดูแป๊บเดียวก็จะไปทำไปทำมากลับอยู่ยาวทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน กลับพบว่าลูกสาวของบ้านเนี้ย ชอบแอบลงไปซ่อนในห้องใต้ดิน คุณพ่อ ชอบไปนั่งซึมเดินละเมออยู่กลางลานหิมะนั่งทำตัวหลอนๆแปลกๆคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วน awkward ดูไม่ปกติอะ ก่อนที่เรื่องราวแปลกๆเหล่านี้จะดำเนินไปเรื่อยๆ ทั้งชาลีและอีฟสังเกตเห็นความไม่โอเคพวกนี้ ก่อนจะตัดสินใจหาคำตอบบางอย่างนำไปสู่ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ความจริงที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล และความจริงที่ทำให้คนอ่านอย่างเรานั้น หน้าชา พูดเท่านี้แล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องย่อของหนังสือเล่มนี้เนาะ โอ้ เล่าให้มันไม่ spoil นี่มันแบบ มันยาก แต่ก็เอาเท่านี้แหละ เพราะมันจะทำให้คุณสนุกขึ้นนะครับ ไปกันต่อครับ packaging ของหนังสือเล่มนี้ครับ โอ้โห หนาตึบเลยนะ สี่ร้อย หน้าครับ แล้วก็มีไซส์ที่เป็นหนังสือไซส์ของทาง Beat เขาอะ อันนี้ก็เป็นไซส์ปกติที่ Beat ทำหนังสือของ Beat ส่วนใหญ่ทั้ง บ้านหลอนสุดท้ายที่ปลายถนน หรือว่า Midnight Library เนี้ย Yellow Face อย่างเงี้ยที่เป็นงานพิมพ์มาจากทางฝั่งตะวันตกเนาะงานวรรณกรรมเนี่ยเลือกใช้ไซส์นี้อยู่ตลอด ซึ่งผมว่าก็โอเคนะ จับถนัดติดไม้ติดมือดีก็ปก art card ทั่วไปมี spot มีการออกแบบดีไซน์ที่โอเค อ่าก็สวยดีนะครับ ทั่วไปก็ตามมาตรฐานเนาะก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านั้น พิมพ์หนึ่งทับหนึ่งขาวดำอ่ามีภาพประกอบภาพประกอบที่มาจากต้นทางต่างประเทศครับ ก็ขออนุญาตให้เอาไว้ที่ แปด คะแนนตามมาตรฐานนะครับ ไม่มีอะไรต้องพูดถึงมากตัว packaging เนาะ ไปกันต่อที่ตัวพล็อตครับ โอ้โห อืมพล็อตพล็อตพล็อต ผมชอบมาก ว่ากันเฉพาะตัวหน้าหนังก่อน ตัวที่เร่งเร้าเรียกร้องความสนใจเราเข้าสู่เล่มเนี่ย ครอบครัวแปลกๆ มาบ้านคนอื่นทำตัวแปลกๆ กระตุ้นความใส่ใจของเราคนที่อยากรู้เรื่องชาวบ้าน อย่างเราเนี่ย ทำถึงมาก เพราะมัน มันอาจจะดู basic เนาะมันเป็นครอบครัวประหลาดหนังฝรั่งอะนึกออกปะ แต่พอยิ่งอยู่ยิ่งไปยิ่งแปลกยิ่งแปลกยิ่งแปลกอะไรเงี้ยมันแบบ เราอยากรู้อะเราอยากหยุมหัวบางตัวละครเราอยากหยุมหัวอีฟที่เปิดประตูเราอยากหยุมหัวครอบครัวนี้ที่ทำไมมึงทำตัวแปลกๆแบบนี้วะ หน้าหนังเนี่ย อ่ะมาแปลกได้แค่ไหนขอเข้าไปดูหน่อย ปรากฏว่าพอไปเจอ Connect the Dot จากพล็อตสู่พล็อตสู่พล็อตสู่ตัว main idea สู่ตัว big picture เนี่ย โอ้โห อย่างดี โคตรชอบ เอ่อจะพูดว่าไงดีล่ะมันดีทั้งหน้าหนังมันดีทั้งวิธีการเล่ามันดีทั้งตัว main idea big picture ของมัน ไม่ต้องลง detail มากเพราะถ้าลงก็คง spoil แต่ผมชอบพล็อตของเรื่องนี้มาก แล้วมันเพ้อฝันเกินจินตนาการ มันพาเราไปไกลกว่าที่เราจะคิด แค่นี้ได้ไหมได้เนาะเฉพาะเรื่องพล็อตเนี่ยผมให้สิบครับ ดูเพอร์เจอร์หน่อยนะ ผมชอบฮะผมชอบ ผมชอบผมให้สิบเลย ก็ลองอ่านดูแล้วกันพล็อตเรื่องนี้ดีจริงๆนะครับ ส่วนจะดีแบบไหนพูดไม่ได้ ไปกันต่อที่เรื่อง character ครับ character ในหนังสือเรื่องนี้เนี่ย โอ้โหนี่ก็คันปากยุบยิบ คงจะพูดไม่ให้ spoil เหมือนเดิมครับ character ในหนังสือเล่มนี้มีเยอะครับแต่เราจะจดจำเขาได้ ชื่อก็เยอะรายละเอียดก็เยอะ แต่เอาเฉพาะตัวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตัวที่ปรากฏอยู่ในปกหลังที่เปิดเผยพวกคุณได้เนี่ย ผมจะเล่าเท่าที่จำเป็น ตัวแรกครับอีฟเนี่ย แน่นอนเป็นกระดูกสันหลังของเรื่องนี้ครับ เรื่องทั้งเรื่องเล่าผ่านอีฟสี่ร้อยหน้านี้เล่าผ่านอีฟล้วนๆอีฟเป็นผู้หญิงที่ ดู เป็นคนที่คนอ่านจะไม่เอาใจช่วยเธอ ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจากความวิบัติและการตัดสินใจประหลาดๆของอีฟทั้งนั้น ทำไมเปิดประตูให้คนเข้ามาโว้ยโว้ยเข้ามาได้ยังไงตัวเองก็เป็นคนขี้กลัวตัวเองก็เป็นคนนั่นนี่ด้วยแล้วให้เขาเข้ามาทำไมอะไรเงี้ย ก่อนที่จะพบว่าเฮ้ย สิ่งที่อีฟเจอไม่ใช่สถานการณ์ปกติ บางมุมนอกเหนือจากเราจะหยุมหัวเธอแล้ว ก็อาจจะมีมุมสวิชเข้ามาเอาใจช่วยเธอ อีฟเป็นตัวละครที่มีมิติตัวละครที่ อยากเห็นหน้าเห็นตาต้องเป็นนักแสดงเกรด A-list เท่านั้นน่ะถึงจะมารับบทนี้ได้แบกบทนี้ได้ต้องเป็นตัวละครประมาณนั้นเลยนะครับ ตัวละครต่อมาก็คือชาลีครับชาลีนี่เป็นคู่รัก ของอีฟชาลีเป็นผู้หญิงอีฟก็เป็นผู้หญิงทั้งสองคนก็โอเคมีรสนิยมทางเพศในแบบความชื่นชอบของพวกเธอนะครับ ทั้งคู่รักกันตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ด้วยกันแต่อีฟเนี่ยจะตรงข้ามกับชาลีชาลีเนี่ยจะมีความแบบ เบิร์ดเบิร์ดมากกว่า free free fair fair มากกว่า ต่อหน้าต่อตาต่อฟันใช้คำว่าอะไรเดีย ตาต่อตาฟันต่อฟันมากกว่า ไม่ค่อยยอมหักไม่ค่อยยอมงอเป็นที่พึ่งพาของอีฟได้นะครับ ซึ่งพึ่งพาได้ไม่ได้เดี๋ยวไปว่ากันในเรื่อง นี่คือตัวละครสองตัวหลักนะครับ และครอบครัวที่มาใหม่ ประกอบไปด้วยโทมัส คนนี้คือคนเคาะประตูบ้านคือหัวหน้าครอบครัวคือคนขับรถ โทมัสเนี่ยเป็น นิยามในช่วงแรกนะเป็นนิยามของพ่อบ้านอเมริกันที่ มันก็ต้องแบบนี้มันก็ต้องมีความควายเผือกมันก็ต้องมีความยอมเมียมันก็ต้องมีความน่ารำคาญมีความน่ามึนมีความมาโชมีอะไรอยู่หลายๆอย่างในตัวผมว่าคุณนึกออกคาวบอยโบราณอะไรเงี้ยอธิบายอธิบายประมาณนั้นก็ได้นะยิ่งมาเจอกับภรรยาอย่างเพจที่เป็นคนคลั่งศาสนามีความผู้ดี ปากนี่จิกกัดเราะร้าย ดูแลลูกตำหนิลูกอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เป็นครอบครัวที่มีความโกลาหล ไม่รวมถึงลูกสามคนอย่างเจนนี่ไค แล้วก็ ชื่ออะไรวะ วัตสันเนาะ ขออภัยผมจำชื่อลูกอีกคนนึงไม่ได้เนาะ ก็จะมีความลุงรังในแบบของครอบครัวที่มีลูกเยอะ ทั้งห้าคนเนี่ยมาทำให้บ้านเนี่ยมันไม่ปกติครับหน้าหยุมหัวทุกตัวไม่ปกติทุกตัวยิ่งโดยเฉพาะเจ้าเจนนี่เนี่ยที่หนีลงไปในซ่อนอยู่ในชั้นใต้ดินเนี่ย ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันดูเลวร้ายมากขึ้นเกินไปอีกอะไรเงี้ย แล้วก็โอ้โหแค่จุดเริ่มต้นตรงนี้มันนำไปสู่ไกลมากเลยเนาะ ยังไม่รวมถึงตัวละครเพิ่มเติมอย่างเฮเธอร์ที่อยู่บ้านไกลๆถัดออกไปจากบ้านหลักของเรื่องนะมีหมาอย่างไชโล มีตัวละครหลายตัวเออ พูดได้เท่านี้ครับตัวละครที่ปรากฏในเรื่องเนี่ย มีตัวละครเยอะแต่เราจำได้ทุกตัวเลยเราจำว่าใครพูดเรื่องนี้อยู่ตัวละครตัวนี้แสดงอะไรอยู่บทบาทบุคลิกหน้าตาเป็นยังไงแบ่งได้แบ่งได้จำได้โอ้โห เก่งมากที่ทำให้ตัวละครเหล่านี้หลากหลายก็จริงแต่เราจดจำเขาได้ดีนะครับก็ ผมว่ามีชีวิตมีความน่าหยุมหัวมีความน่าเอาใจช่วยมีความแตกต่างหลากหลายเฉพาะเรื่อง character ผมให้ที่เก้าคะแนนผมชอบ character มีชีวิตดีน่าสนใจดีหลายตัวเลยนะครับ ไปต่อกันที่ Storytelling ครับ หนังสือเล่มนี้อย่างที่บอกครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เล่าผ่านมุมมองของ อีฟที่เป็นตัวละครหลักเนาะ เราจะเห็นความ ไม่ ไม่ไว้วางใจ ภาวะที่อีฟเจอเนี่ย ไม่ปกติเลย เธออยู่ในบ้านที่เธอไม่รู้จักเธอซื้อมันมามีห้องใต้หลังคามีห้องใต้ดินไม่เคยเปิดขึ้นไปดูไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้างพอเข้าไปแต่ละครั้งก็โอ้โหบรรยากาศนี่เอาเป็นเอาตายอ่ะ มุมมองการเล่าเรื่องแบบนี้มันทำให้เราถูกกดดันไปพร้อมกับตัวละครเอกของเรื่อง เราจะรู้สึกเหมือนที่เธอรู้สึก เราจะสัมผัสประสบการณ์แบบเดียวกับที่เธอสัมผัส น่ากลัวหลอนไปพร้อมๆกัน ซึ่งสิ่งนี้เป็นจุดเด่นของ unreliable narrative ของเรื่องนี้เลยนะครับ เราถูกกดดันด้วยความรู้สึก ของตัวละครที่เราอาจจะ ถูกสวมอยู่แต่เราก็ไม่รู้จักเธอไม่ไว้วางใจเธอ แล้วก็ บรรยากาศที่กดทับเราเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหลายตอนเนี่ยผมจิกตีนนะ <laughs> ใช้ของว่า น่ากลัว ผมจะไม่บอกว่าเรื่องนี้ ghost ไม่ ghost สุกี้น้ำไม่สุกี้น้ำเหนือธรรมชาติไม่เหนือธรรมชาติ realistic หรือไม่ realistic ผมไม่พูดอะไรเลยนะแต่ผมกล้าพูดได้ว่าบรรยากาศที่เรื่องนี้สร้างมาเนี่ยโอ้โห จิกตีนนะครับ หลอนเอาเรื่องโดยเฉพาะฉากที่โรงแรมนะ วู้ อะดรีนาลีนมันพุ่งปี๊ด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 อ่ะเหมือนมีใครอยู่กับเราตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะ storytelling ทำดีมากครับทำถึงครับเห็นสายตาของอีฟเห็นบรรยากาศที่อีฟเจอเห็นความกดดันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบบ โอ้ยไม่ปกติ storytelling ผมให้เก้าครับ เก้าอีกแล้ว น่าจะเป็นเล่มที่ผมให้คะแนนเยอะหลายข้อนะลองติดตามไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ Key Takeaway ครับ หัวสมองระเบิดตุ้มเลยอะ ผมจะต้องพูดโดยระมัดระวังให้ดีที่สุดว่าผมได้อะไรเก็บเกี่ยวอะไรความรู้สึกเป็นอย่างไรกับเล่มนี้เนาะที่จะไม่สปอย แน่นอนอันดับแรกหัวระเบิดอ่านจบหน้าสุดท้ายหัวระเบิด เก็บเกี่ยวก้อนอารมณ์ก้อนใหญ่ออกมาก่อน อาจจะไม่ใช่ key takeaway มันจะเป็น key emotional ก้อนใหญ่ได้มาแน่ๆ แต่หลังจากนั้นในดีเทลของมันนะคุณ ทั้ง วิธีการเขียนวิธีการสร้างบรรยากาศ ทั้งประเด็นทางจิตวิทยา ประเด็นทางวิทยาศาสตร์ ประเด็นทางความหลอน ตำนานความเชื่อนิเวศวิทยา โอ้โห ภูมิศาสตร์เหรอ พฤติกรรมศาสตร์โอ้อีกมากมายเลย เราเก็บเกี่ยวก้อนใหญ่ที่ผู้เขียนส่งแทรกบรรจงวางเอาไว้เนี่ย โคตรเยอะ ออกมาแบบหัวบวมๆเลยได้ทั้งอารมณ์ได้ทั้งประเด็น แข็งแรง ซึ่งผมยังไม่ได้ทำการบ้านต่อนะว่า Key Takeaway ที่ผมกอบออกมาทั้งหมดเนี่ย มันมีหลักฐานมีข้อมูลอ้างอิงมากน้อยขนาดไหน แต่สิ่งที่ผมบอกได้คือแม่งทำถึงทำจริงทำดีมาก พูดยังไงไม่ให้สปอยเอาเป็นว่า ผมอยากให้คุณไหล แล้วเก็บเกี่ยวเท่าที่จะเก็บเกี่ยวได้ผมมุกขับจบเมื่อกี้ แต่ละคนเก็บเกี่ยวไม่เหมือนกันสักคน ได้บทสรุปไม่เหมือนกันสักคน รู้สึกไม่เหมือนกันสักคน มีหลายอย่างที่ผมมานั่งฟังอะไรวงแล้วแบบฮะ คิดมุมนี้ก็ได้เหรอ โอ้จริงว่ะจริงว่ะอะไรเงี้ย ขนาดนั้นเลยนะครับ ไม่พูดมากแล้วกันพูดมากแล้วเดี๋ยวหลุดสปอยนะครับ Key Takeaway ผมให้ เก้าครับ เก้า ของดี ของดีจริงๆ ของดีของดีอ่านจบแล้วมาคุยกันนะครับ ไคลแม็กไม่ต้องพูดถึงครับ ผมเปิดลงถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยผมอยากคุยกับใครบางคนทันทีว่าสิ่งที่ผมเข้าใจนั้นถูกต้องหรือเปล่า และที่สำคัญไปกว่านั้นตอนไคลแม็กของหนังสือเล่มนี้เนี่ย ผมเข้าใจแค่ระนาบเดียว แต่ปรากฏพอได้แชร์กับเพื่อนกับฝูงแล้วผมเข้าใจอีกระนาบหนึ่งเลยมันเรื่องเดียวกันปะวะนี่เราอ่านหนังสือเล่มเดียวกันอยู่หรือเปล่าอะ ขนาดนั้น ขนาดนั้น ทั้งหักมุมทั้ง spoil อะไรไม่ได้เลยพูดอะไรหลุดออกไปหน่อยนึงมันจะทำให้อรรถรสการอ่านคุณสูญเสียไปเลยอ่ะ อืม ดิ้นตายชวนคิดชวนสงสัย เป็นการรีวิวหนังสือที่ยากมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ผมพูดมาเกือบยี่สิบนาทีเนี่ย ยัง คนอาจจะแบบโหเสียเวลาจังนั่งฟังพี่อาทิตย์แล้วทำไมไม่บอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันบอกไม่ได้จริงๆไปอ่านให้จบก่อนถ้าอ่านจบแล้วอยากคุยอ่ะมาคุยกันทีหลังเพราะตอนนี้โดยส่วนใหญ่คนที่ฟังอาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์เนี่ย ยังไม่อ่านครับ พอยังไม่ได้อ่านมา แล้ว ต้องมานั่งฟังอะไรที่มีโอกาสทำให้ตัวเองถูก spoil อ่ะผมสงสารผมเกรงใจ เออก็เลย ให้ไปอ่านก่อนแล้วกันแต่ถ้าโดยสรุปสำหรับผมนะไคลแม็กมันทำงานกับผมมากทำถึงทำดีไคลแม็กกล้าให้ถึงขนาดเก้าคะแนนได้เลยว่า มีหักมุมแน่นอนมีจุดที่ไม่เข้าใจแน่นอนมีจุดที่อยากจะคุยอยากจะสงสัยต่อแน่นอน มีจุดที่คุณน่ะอ่านจบแล้วคุณอยากจะคุยกับใครสักคนทันทีคนคนนั้นอาจจะเป็นผมคุณอาจจะอยากทักมาหาผมทันทีก็ได้ว่าพี่อาทิตย์มันคืออะไรอธิบายให้หนูฟังหน่อยแล้วผมก็จะส่งคลิป book คลับที่ผมบันทึกเอาไว้ความยาวเกือบสามชั่วโมงส่งไปให้คุณฟังอ่ะ ซึ่งถ้าคุณจะโอนเงินให้ผมสัก สองสามพัน แทนคำของคุณผมก็จะโอเคนะ <laughs> หยอกเล่นนะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณจะต้องอยากคุยกับใครสักคนหนึ่งแน่นอน ใครแม่ผมให้เก้าทำถึงครับไปอ่านเถอะคุ้มค่าและแน่นอนไม่ต้องพูดถึงครับทั้งหมดทั้งปวงที่มาจนถึงตอนนี้ ถ้าพูดถึงเป็น overall นะ ควรอ่านด้วยประการทั้งปวง หนังสือเล่มนี้ติดมือจริงๆครับ เล่าเรื่องแรกๆอาจจะไม่ได้เร็วปูดปาดแต่มันจะอยากรู้ตลอดเวลาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้กันแน่ตัวละครแต่ละตัวมีความลับอะไรแอบปิดบังซ่อนอยู่ speed ไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปเป็น pace ที่กำลังดี น่าตามน่าตาม ความหลอนโอ้โห บรรยากาศกดดันตัวละครไม่น่าไว้วางใจทำถึงมาก อ่านจบแล้วไม่จบกันตีคุ้งอยู่ในหัวอยากคุยต่อทำต่อ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้ว่าโอ้ออนหนังสือเล่มนี้เนี่ยอยู่ระหว่างเก้าถึงสิบแน่นอนเนาะแต่มันจะมีบางจุดที่ ผมคิดว่าผมพูดตรงนี้ไม่ได้เพราะมันจะเป็นการ spoil นี่ผมหักทิ้งไปหน่อยนึง ผมขอให้โอออยู่ที่เก้าครับหนังสือเล่มนี้ควรอ่านสนุกในการอ่านอ่านจบแล้วไม่จบการอ่านด้วย speed ที่ดี บางมุมผมอาจจะนึกถึงสตีเวนคิงอย่างที่ตอนแรกผมพูดไปใช่ปะแต่มุมหนึ่งผมก็จะนึกถึงตัวบ้านหลอนสุดท้ายที่ปลายถนนที่ผมชอบอีกเล่มหนึ่งแต่เล่มนี้ ดีกว่า ตัวสำนักพิมพ์เขาเทียบกับ The Shining เลยถ้าชอบ The Shining น่าอ่านเล่มนี้ถ้าชอบ Mexican Gothic ควรอ่านเล่มนี้อย่างเงี้ยตัวเล่มนี้ผมให้ดีกว่าสองเล่มนั้น เออผมชอบ ผมชอบผมชอบลองอ่านดูครับชอบไม่ชอบยังไงมาคุยกันนะครับนี่คือ We Used to Live Here พวกเราเคยอยู่ที่นี่จากสำนักพิมพ์ Beat นะครับ แค่นี้เลย พูดแล้วเหมือนจะมีแต่น้ำชอบมั่งอย่างนั้นอย่างนี้มั่งไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเท่าไหร่แต่นี่แหละครับคือความจริงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เพราะมัน spoil ไม่ได้ spoil ปุ๊บอรรถรสคุณเสีย จบและนี่ครับคืออาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์ อี พี ที่ยี่สิบครับ มาถึงตรงนี้ได้ขอบคุณทุกคนมากๆโดยเฉพาะเล่มนี้ทุกคนต้องอ่านแล้วมาแชร์กับผมนะ ขอกำลังใจ ขอให้ได้มี community ดีๆในการอ่านหนังสือแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแค่นี้ผมก็พอใจแล้วเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณจะสนับสนุนได้คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้อย่างน้อยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยลง อี พี ใหม่คุณจะได้รู้ไงอ่านจบแล้วมาคุยกันสงสัยอะไรมาถามกันได้หลังไมค์ได้หน้าไมค์ได้แต่ถ้าหน้าไมค์ระวัง spoil หน่อยแล้วกันนะครับและนี่ครับเจอกันทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นทั้งทางนี่ฮะ YouTube อาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์และทางคลิปสั้นที่ตัดมาเป็นไฮไลท์ในทั้ง TikTok และก็ใน Instagram ด้วยอยากให้ผมรีวิวเรื่องไหนบอกได้ครับใกล้จะปีใหม่แล้วใกล้จะสรุปหนังสือที่อ่านจบในปีนี้แล้วหวังว่าคุณจะรอดูคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมต่อไปเรื่อยๆและถ้าผมสรุปแล้วฝากคุณติดตามด้วยนะครับปีหน้าน่าจะมีอะไรใหม่ๆมาโชว์กันอีกวันนี้ผมอาทิตย์ธรรมชาติและทีมงานอาทิตย์ละเล่มพอดแคสต์ทุกคน editor เอ่ยครีเอทีฟเอ่ยลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ ของดีสิ้นปีจ้ะ นี่คือของดีสิ้นปีจ้ะ ของดีจริงๆนะจ๊ะ อย่าพลาดกันนะจ๊ะอ่านจบแล้วมาคุยกันนะจ๊ะอยากได้ spoil ใช่ไหมจ๊ะโอนมาเลยจ้ะ สองพัน จ้ะ